อีกเช่นเคยนะครับ ก็พบกับรายการ League of Jungle อ่า episode เจ็ด มีคนขอมา เป็น Skarner ป่า ไปเราจะไปทำกัน เด็ดหน้าบัดนาวเร็วเร็วเร็ว มาขั้นตอนแรกเราไปยึดแท่นกันนะ
ทำไมดูเดือดจังวะ
เออมาเราจะมาพูดถึง skill ฮะ ก็ skill passive ครับ Crystal Spire ฮะ ก็เป็นเสาอย่างเงี้ยฮะ ถ้า Skarner เข้าวงล้อมตรงนี้ก็จะได้รับ mana แล้วก็ Movement Speed เพิ่มขึ้นนะการ Regen mana เพิ่มขึ้น สอง เท่าฮะ หรือเปล่า ฮะ สองเปอร์เซ็นต์ mana ที่หายไปใช่ป่าวเออจาก mana สูงสุดมา แล้วก็ skill หนึ่งฮะ Crystal Slash อ่ากดครั้งหนึ่งค่าค่าเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นนะแต่ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งอ่าจะทำให้ Skarner วิ่งไว แล้วก็ติดค่าเสียหายเวทด้วย อ่าอย่างนี้ฮะ แล้วก็ทำให้ตัวเขานั้นตีไวเพิ่มขึ้นนะ อ่า ตีไวตีไวแล้วก็
ไอ้เชี่ยไว้เร็ว
พยายาม spam skill นี้ฮะ เพราะว่ามันก็มีประโยชน์นะ
เท่เลยดอก
อ่าแล้วก็จะอัพในส่วนของ skill สองก็คือ แคท Crystalline อ่า แล้วก็เป็น Exoskeleton ฮะ ก็เป็น skin ผิวหนังฮะ อ่า มันจะสร้างเกราะให้กับ Skarner อ่า แล้ว ถ้า Skarner มีเกราะเมื่อไหร่ อ่า เขาจะวิ่งไวขึ้น แล้วก็ Attack Speed เพิ่มขึ้นด้วยนะ หรือเปล่า ไม่ และอีกอย่างนี้เขาก็ได้รับ เอ่อ คงอยู่ได้นาน หก วิ อ่า ต่อไปก็เป็น Fracture Skill E Skill E นี้สามารถใส่กับศัตรู skill นี้ถ้า โดนศัตรูเมื่อไหร่ stack มันจะครบสามนะฮะ ก็คือ stack passive อันนี้ฮะ เวลาเราตีก็ติด stun ฮะ เวลาใช้ skill ใส่ เอ่อ อ๋อ นี่ไง passive อันนี้ฮะ ก็ติดตัว ถ้าเราใช้ skill กับศัตรู มันจะติด stack ไอ้สามตัวรอบๆฮะ อ่า แล้วก็ถ้าตีเมื่อไหร่มันก็จะติด stun นะ
ไอ้เต้ยเต้ย
ครับ
ไม่มีสเปลอะไรนะเลยละ มันกดหมดละ ฝากด้วยฝากด้วย
โอเค อ่าแล้ว ต่อไปก็เป็น ulti ของ Skarner Skarner ก็ ulti ดีมากฮะ เป็นเมเปิลนั่นเองฮะ สกิลนี้ผลึกกับแชมเปี้ยนหนึ่งหนึ่งตัวอ่าถ้าโดนตัวใดตัวหนึ่ง เราสามารถลากตัวนั้นได้ฮะเดินลากเลยฮะ อ่าแล้วก็กลับบ้านฮะ ผนึกไว้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า อ่า ในประโยชน์ของการฟาร์มของ Skarner นั้นก็ อย่างที่เราเห็นก็คือใช้สกิลหนึ่งฮะ ช่วยการเร่ง damage ในการฟาร์มฮะ อ่า ข้างล่างมีอะไรไหมพี่
ไม่มีไม่มี
เราถ้าควร gank คือเราก็ gank ตรงๆได้ฮะอย่างเงี้ย อืม
อืมสวยสวยสวย เคน
เราควรมายึดแท่นฮะ
นอ
อ่ะเราก็หนี เมื่อกี้สกิล E พลาด อ่าเราก็ควรมาเก็บ Rapture ฮะ แต่ถ้ามี smite ก็ smite เลยฮะ ก็ถือว่า ในการ ส่อง vision ของฝ่ายตรงข้ามฮะ ควรพยายามฟาร์มให้ถึงที่สุดครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ counter gank ฮะ ก็สามารถเคาน์เตอร์ได้ฮะ ตัวอย่างเลนก้าฮะ สบายฮะ ถ้าเรามีซินเดอร์ฮักฮะ แต่ตอนนี้เป็นตัวที่แบบว่าต้องอาศัยในการ mobility อย่างมากก็คือพึ่งรองเท้านั่นเองฮะ หรือไม่ก็พึ่งแฟลชฮะ เพื่อจะได้ทำจังหวะเปิดฮะ อ่าแกงแพงไม่สามารถเอาได้ฮะ ปิงมาจากไหนวะเนี่ย อืม ปิงว่ะ ตั้งสองร้อยเนี่ย โห อ่ะ เราก็กลับบ้านไปเอา Cinder Hulk ฮะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงฮะ อ่า ไม่ลดฮะ ก็ตามนั้นฮะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆตอนนี้ไลท์ก็มา มา เราก็มานั่งฟาร์มฮะ ก็เป็นตัวที่เคลียร์ไวมากฮะ สำหรับ Skarner ฮะ อยู่รอบๆข้างนี้สามารถไถได้ทุกตัวฮะ ถ้ามี Cinderhulk ก็จะยิ่งดีฮะ อ่า ก็อัพ ulti ฮะ อัพเมเปิลมาฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง มา เอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เออ โห อีกทีนึงก็จะตายแล้วนะ มา ไม่เป็นไรฮะ ก็รอดไปได้ฮะ หล่อๆฮะ เดี๋ยวผมก็พยายามจะไปแก๊งล่างฮะ แก๊งยังไงฮะ เพราะว่าเลนฝั่งมันมันดัน อ่ะ สามารถแก๊งได้ฮะ เลนเราดันเราสามารถแก๊งได้ โดยการที่แบบว่าเราไปอ้อมป่าเขาฮะ เพราะว่าตรงนี้เขาก็มี vision ward แล้ว
เออใช่วอลไม่มีแฟดนะเออเอามันหกด้วยมามามา
มา เราเดินหน้าด้านๆไปเลยเดี๋ยวขอ ขอ ขอไปละ เพิ่ม เออ เรียบร้อย มา ต่อไปก็มังกรนะ อ้าว เออ มังกรได้
ไม่เป็น
พยายามคุม object เอาไว้ฮะ ปากหวาดในส่วนของที่เราอยากจะยึดมากที่สุดก็ว่าได้ฮะ ไม่ว่าจะเป็น red หรือ blue ฝั่งมัน ผมควรเก็บ smite ไว้ดีกว่า เพราะจะได้เอาไปทำอย่างอื่นได้ฮะ ถ้าฝั่งเขาไม่มาก็เราไม่ต้อง smite ฮะ อ่า ผมก็จะออก สต็อก เอ้ย ในส่วนของ Enchantment Cinder Hulk ฮะ Smite Sable นี่มีประโยชน์ฮะ ในการตีครั้งหนึ่งแล้วจะเผา damage แบบรุนแรงด้วยฮะ แรงยิ่งกว่า red ด้วยซ้ำครับ อ่า ออก Mobility Boots แล้วก็ Cross Armor ฮะ แล้วเราก็วิ่ง น่าจะเสิร์ฟ buff blue ให้นะ เพราะตัวไลน์นี่แบบว่าแก๊ง แก๊งโหดมาก
ไลท์นี่เดินทั่วเลย
เดินอย่างกับป่าแล้วอะ
ไปนู่นละ
บอกเลย
เดินไปนู่นละ แค่กลางโอเค เท่เลย
อืม ในส่วนตรงนี้เราไม่ต้องจ่ายบัฟให้ใครหรอกฮะ ก็เขาไม่มา เราก็สามารถวิ่งไปเลยฮะ ลงโต้งเลยฮะ อือ
ปืนอยู่กลาง
เราควรดักป่ามันดีกว่า เพราะว่าในส่วนของเจ้าตัวนั้นก็ อ๋อ อยู่ตรงนู้น มา
ได้ไหม
ไป ไม่ ผมแทงอยู่ ผมแทงอยู่ เอาเลย เอาเลย เออ อ่า จังหวะนี้ก็เสิร์ฟให้แครี่ฮะเพราะว่าผมก็ต้องแทงป้อมด้วยฮะ
มันไม่มี skill อ่ะ
อีกประเด็นหนึ่งฮะ ถ้าเราเข้าไปมากกว่านี้เราก็ตายได้ฮะ นี่ก็คือประโยชน์ข้อดีของ Skarner ฮะ
มันไม่มี skill เลยเหรอวะรอบล็อกอยู่เกาไม่ไม่มีอะไรให้บล็อกเลย
<laughs> ก็ดีแล้วพี่
เออ
อ่า ในส่วนตรงนี้ผมก็จะออก Sightstone นะ เพราะส่วนมากถ้าเล่นแทงอย่างนี้เราก็สามารถออกของนี้ได้นะ
อืมโซนห้าวะ
เพื่อมาดูฝั่งมันด้วยไงว่า ป่าฝั่งมันเนี่ยมันจะมาเอาอะไรมั่งเราก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของป่าได้ง่ายๆเลยฮะ เออ ได้ละมา อ๋อเลนก้า เอ เอฟ เค อ่ะก็เสียดายไปตอนนี้ฮะ เราก็ มาในเลสมั่งเอ้ย อ่ะก็ เราก็จะทำการได้ในส่วนตรงกลาง
ผมว่า
อืม วัวถึกมากฮะเขากด Unbreakable Will ฮะ เขาก็สามารถถึกอย่างนี้ได้ฮะ อ่า แล้วก็ซีเวียก็เก็บคิวได้ฮะ เราไปโดบับบูเขาดีกว่านะ อ่าไม่มี งั้นเอาในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีฮะงั้นไปเอาคีปได้เลยฮะ อ๋อเสิร์ฟ ให้ละ กลับบ้าน อ๋อจบเลย อ๋อ เขาไม่ให้เรากลับอะ
เอาปะ โอ้โหมันเข้มจังวะ
มันโหดไปไหมน่ะ ก็
อีกแล้วอ่ะ
เลนก้ามัน เอ เอฟ เค แล้ว
อ๋อเออ
ที่จริงผมต้องอัพในส่วนของสกิลสองฮะคาสตาลีนนั่นเองฮะ แต่บางคนเขาเรียกว่าคิตาลายฮะก็เรียกยังไงก็ได้ฮะแต่ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปก็ออกนินจาทาบิฮะ แล้วก็ของที่คุ้นเคยกันอยู่ครับ Deadman Pet ก็ของนี้ก็ได้รับ popular ในเรื่องของป่าแท้งฮะ หรือไม่ก็ป่าพวกหลีซินพวก skill damage ต้นเกมฮะ เราป้อมเลยดีกว่า เพราะมังกรเราก็ไม่ต้องสนใจฮะ เพราะ เขามีสี่คน อืม ตีได้เลย ทีเดียวเอง เออ
อาเซียไม่เคยพุ่งทหารเลยเนี่ยพุ่งละ ไม่โดนด้วย
<laughs> ก็เป็นการตัด ในเรื่องของ teleport กลับบ้านนะ หรือที่เรียกว่า recall นั่นเอง อ่า เออ ไม่รอด เลนก้าเขาก็เพิ่งกลับมานะ ก็ในในตอนนี้ก็สายไปฮะ อือ เซตเซียนมากเลย บอกเลย ให้ไปหนึ่งไลค์ <laughs> เฟกเกอร์ยังยอม <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมเนี่ย เอามาเอามา
The battle approaches. This world is so strange.
Your team has destroyed a turret.
The crystal sky is weeping. We await our time.
ได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องพลาด อ่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม